สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ ก็แม่ดาก็มารดน้ำต้นผักหวานหรือว่าต้นไม้อยู่ทางด้านหลังบ้านป้านะคะ ตอนนี้ก็กำลังรดน้ำใส่ต้นลองกองอยู่นะคะ แต่ว่ามาดูถั่วแปบนะ FC โอ้ยเยอะมากเลยเนาะ เจ้าตัวนี้ก็รักแม่มากนะนี่ แม่ไปไหนก็ไปนอนใกล้ๆ ขอให้ได้นอนใกล้ๆ ว่าไง ฮะ คิดถึงแม่มากไหมเนี่ย โอ้โห เราก็อุตส่าห์รดน้ำที่ไหนได้ไหลลงรูแตกหมดเลย ปิดก่อนนะ ปิดก่อน ไหลลงรูแตกหมดเลยนะเนี่ย ปิดรูก่อน ดินมันแตกนะ FC นะ ก็ไปตามรูแตกนี่แหละ ปิดก่อน ผักบุ้ง ต้นลองกอง อุ้ยกำลังต่อยอด นี่ไง ฟื้นแล้ว ว้าว ผักบุ้งเนาะ โอ้ย เห็นผักบุ้งก็คิดถึงสองแม่ลูกนะ แต่ก็ไม่ต้องคิดถึงแล้วล่ะ เพราะว่าเขาอยู่ทางโน้นก็อยู่ดี กินหญ้าเขียวๆ งามๆ อุ้ยกำลังแตกยอดเลยลองกอง ปลูกที่บ้านแม่ดาก็ได้กินนะ อันนี้ก็ดูแลเอา ใส่ปุ๋ยรดน้ำเดี๋ยวก็ โอ้โห ดินแตกระแหงเลย ไหนโคนต้นมันอยู่ไหนเนาะ รดน้ำให้มันสักหน่อยนึงก่อน งามจนเหลือกินละโอ้ยไหน อ๋อ นี่ไงโคนต้นมัน รดน้ำให้มันสักหน่อยนึง ภาษามาให้ภาษาเก็บไปให้ปู่ผ่องย่าพาเนาะนี่ งามขนาดเลย ถั่วแปบ เหลือกิน อันนี้ก็มังคุด มังคุดแล้วก็มะรุดมาอะไรนะละมุดลำไยนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาปุ๋ยมาใส่นะวันนี้ เดี๋ยวรดน้ำไปก่อน เดี๋ยวจะไปเอาปุ๋ยคอกมาใส่ แล้วก็พรวนดินให้มัน รดน้ำให้มันแล้วก็พรวนดินให้มัน อุ้ย มันไหลไปตามรูแตกนะ FC ต้องพรวนดินใหม่ละ อันนี้ต้นหมากสีดานะคะ ต้นหมากฝรั่ง หมากฝรั่งก็นี่ต้นเก่า ถ้าเราเอาต้นเก่าไว้นะ ต้นนี้ก็จะไม่โตนะนี่ เพราะว่ามันก็จะมาเลี้ยงแต่ต้นเก่าต้นเดิมมันนี่แหละ เนี่ย มันจะเป็นสีม่วง มันจะเป็นฝรั่งสีแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาม่นเฮ็ดหยัง หืม ม่นทำไม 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 มุดเข้ามาทำไม มุดเข้ามาทำไม รดน้ำลงไปก็ไหลไปตรงรอยแตกรอยแยกเลยนะนี่ ป๊าด แล้วโคนต้นละมุดนี่จะได้กินน้ำไหมเนี่ย ต้องเอาเสียมมาขุดใหม่แล้วนี่ ต้องเอาเสียมมาขุดใหม่ทำใหม่ เพราะว่าดินมันแตกมันก็จะไปตามรอยแยกหมดเลย นี่จะต้องทำเป็นระบบน้ำหยด อันนี้ต้นผักชีฝรั่งนะ มันขิวเกินไปนะ ก็ไม่กิน แต่เอาไว้ดูมันสวย อันนี้ต้นหมากละมุด ละมุดที่ปลูกไว้ที่บ้านเนาะ ต้นมันก็ไม่ใหญ่นะ แต่ลูกมันดกมาก มันต้นไม่ใหญ่ละมุดนะ เดี๋ยวมันก็ติดดอกนะคะ เฮ้ย นี่ติดดอกแล้ว เฮ้ย ติดดอกแล้ว ต้นเล็กแค่นี้เอง ฟังเสียงน้ำไหลลงไป มารดน้ำต้นผักหวานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้นไม้อื่นๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นต้นผักหวาน แต่ว่าน้ำมันแรงนะ น้ำมันแรงเกินเนาะ ต้นหญ้าตัวนี้ เอ้ย โอ้โห มันโดนรากของมัน นี่ก็มันเป็นโนนเนาะ น้ำมันจะค้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ต้องใช้ระบบน้ำหยดเท่านั้น มันถึงจะ โอ้โห โดนแดดจนใบมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ใบไหม้เลยเนาะ โดนแดด ต้นนี้ก็ไม่รอดนะ ต้นผักหวาน แต่ต้นนี้รอดโตแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ รดต้นผักหวาน แล้วก็จะไปเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ ปุ๋ยคอก